เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
ปัญญาเกิดเพราะการประกอบ และเสื่อมไปเพราะการไม่ประกอบ เมื่อรู้ทางเจริญและทางเสื่อมแห่งปัญญาทั้งสองทางนี้แล้ว บุคคล พึงตั้งตนโดยวิธีที่ปัญญาจะเจริญยิ่งขึ้น
และมีฉัน เป็นกำลังใจ เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ พบกันอีกนะคะกับรายการชีวิตไม่สิ้นหวัง ซึ่งเราอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ณ อาคารเรียนแห่งแรก วัดมหาธาตุท่าพระจันทร์ แล้วก็มีท่านอาจารย์ประจำภาควิชาจิตวิทยาชีวิตและความตาย คืออาจารย์ประสิทธิ์แก้วศรีนะคะ ท่านได้อยู่ให้ความรู้กับเรามาจนถึงวันนี้ ก็เลยอยากถามอาจารย์นะคะ รายการเราชื่อรายการชีวิตไม่สิ้นหวัง
ชีวิตไม่สิ้น
สำหรับ องค์ความรู้ที่อาจารย์ได้มานี้จะช่วยทำให้ชีวิตพวกเราไม่สิ้นหวังได้อย่างไรคะ
ถ้าคำตอบนี้เนี่ยอยากจะเล่าเป็นนิทานสักเรื่องหนึ่งสั้นๆก็แล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
เป็น เรื่องที่ผมชอบมากแล้วก็น่าจะให้ เป็นการตอบคำถามนี้ได้อย่างดี
ค่ะ
มันมีกบอยู่3ตัวครับ
ค่ะ
ขนาดตัวเท่ากันเลย มันกระโดดไปยังไงไม่รู้ทั้ง3ตัวเนี่ยตกลงไปในหม้อครีม
หม้อ
หม้อครีม
ครีมค่ะ
ครีมที่เขา ทำขนมนะครับแล้วตกลงไป
อ๋อ
ตัวแรกเนี่ยมันบอกว่าโอ้ สวรรค์บันดาลฟ้าลิขิตให้ฉันต้องมาจบชีวิตตรงนี้แน่นอน
อืมค่ะ
มันก็ไม่ทำอะไรต่อ ก็ปล่อยตัวเองก็ค่อยจมลงจมลงแล้วก็ขาดใจตายที่ก้นหม้อ
ค่ะ
แต่สองตัวที่เหลือเนี่ยมันว่ายวนพยายามเอาตนเองออกจากหม้อเนี่ย
ค่ะ
แต่นานมากเลยนานแค่ไหนก็ไม่รู้อะแต่นานจนเหนื่อยอะ
อืม
จนกบตัวที่สองเนี่ย มันรู้สึกว่า มองไปก็ไม่เห็นขอบหม้อ
ค่ะ
คงออกจากตรงนี้ไม่ได้แน่นอนเลย
อืม
อย่างนั้นถ้าอย่างนั้นเราจะเหนื่อยต่อไปทำไมไหนๆก็จะตายอยู่แล้ว
ค่ะ
กบตัวที่สองก็เลย ไม่ทำอะไรต่อแล้วมันก็ปล่อยตัวเอง
เลิกว่ายค่ะ
เลิกว่ายแล้วก็จมลงที่ก้นหม้อ
ค่ะ
ส่วนกบตัวที่สามก็คงจะเหนื่อยท้อเหมือนกันกับกบตัวที่สองนั่นแหละ
อืม
แต่ว่ามันก็ยังว่ายอยู่ เหนื่อยมันก็ลอยคอแล้วก็ตบน้ำไว้
ค่ะ
หายเหนื่อยหรือพอมีแรงหน่อยก็ว่ายต่อ ทำแบบนี้อยู่นานมากนานจนกระทั่ง ครีมเนี่ย ด้วยความที่มันถูกตบไปตบมากวนมากวนไปอยู่นานแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครีมมันเกิดปฏิกิริยาแข็งตัว
อืม
แล้วมันกบตัวนั้นอ่ะมันก็กระดึบกระดึบดึงตัวเองขึ้นมาจาก เนื้อครีมมันยืนอยู่บนผิวครีมแล้วก็กระโดดออกจากหม้อไป
ค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า <laughs> จริงๆจะถามคนฟังนะครับ ถ้าอยู่ในกระบวนการ
<laughs> นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
<laughs> ถ้าอยู่ในกระบวนการก็จะถ้าอยู่ในกระบวนการผมก็จะถามว่า กบสามตัวเนี่ยอะไรทำให้ชะตากรรมแตกต่างกัน
อืม กบสามตัวอะไร ถามดิฉันดีไหมคะ
ดีครับ
<laughs> ความไม่อึดความไม่อดทน
กบตัวแรกตายเพราะอะไร
ตายเพราะมีความรู้สึกคือคิดว่าเป็นกรรมอ่ะเป็นชะตา ที่ทำให้เราต้องมาตาย
ครับ
ในหม้อครีม ที่ก็ดีเหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกบตัวที่หนึ่ง มันตายเพราะมันคิดผิด
มันตายเพราะเป็น
ถ้าภาษาพระเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ
มิจฉาทิฏฐิ
มีความเชื่อที่ผิด
ค่ะ
เพราะชีวิตมันจึงไม่มีหวังอะไรแล้ว สิ้นไปหมดแล้วเพราะมันเป็นแบบนี้แล้วชะตากรรมเป็นแบบนี้แล้วจะมาตกอยู่ตรงนี้ตกระกรรมลำบากตรงนี้แล้วฉันจะไม่ทำอะไรต่อ
อ๋อ เอาเป็นพวกมีมิจฉาทิฏฐิ
เป็นมิจฉาทิฏฐิ
ชีวิตจึงสิ้นหวัง
ชีวิตจึงสิ้นหวัง
ค่ะ
ส่วนกบตัวที่สอง มันตายเพราะ มันสิ้นหวัง
มันตายเพราะมันสิ้นหวัง <laughs> มันมองไม่เห็นความหวัง
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันมองไม่เห็นความหวัง
ค่ะ
หัวใจที่เผชิญหน้ากับความยากลำบาก มันเปราะบาง
ค่ะ
พอมันเหนื่อยมันท้อมันมองอะไรไม่เห็นปลายทางไม่เห็น
อืม
แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ มันก็เลยทำให้
เลยคิดว่าไม่มีทางแล้ว
ไม่คิดว่าไม่มีทาง
ค่ะ
ครับแต่ตัวสุดท้ายเนี่ย มีหวังเสมอไม่ว่าจะเจออะไร
โอ้มีหวังเสมอไม่ว่าจะเจออะไร
เขาจึงทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุด
ค่ะ
พยายามให้มีชีวิตอยู่รอดให้ได้
นานที่สุด
ให้นานที่สุดทำให้ได้นานที่สุด
ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนพระมหาชนก ที่อยู่บนทะเลที่ว่ายน้ำอยู่ในทะเล
ค่ะ
นานถึง7 วัน
ค่ะ
นั่นคือท่านมีหวังหน้าที่ของท่านคือทำยังไงให้ ให้มีชีวิตนานที่สุด
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เหตุปัจจัยมันเป็นไปตามสิ่งที่เราทำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วกบตัวสุดท้ายเนี่ย มันไปไม่ถึงขอบหม้อหรอกแต่ว่าสิ่งที่มันทำเนี่ย
อืม
ปรากฏการณ์เนี่ยที่มันทำเนี่ยทำให้ครีมมันแข็งตัวแล้วมันก็ออกจากหม้อไปได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่อาจไปถึงปลายทาง แต่มันอาจจะเป็นตอนนี้ที่เรามีความสุขกับการมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน
อ๋อ
นั่นเองครับ
นิทานเรื่องนี้จึงสอนให้รู้ว่า ชีวิตนั้น มีความหวังเสมอ และถ้าท่านดำเนินชีวิตอย่างมีความหวังท่านอาจจะประสบความสำเร็จและมีความสุขในระหว่างทาง
ใช่ครับ
ในเวลาปัจจุบัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
นั่นเอง
นี่ท่านผู้ชมคะ ท่านจะเป็นกบตัวไหนคะ รายการเราไม่เอากบตัวแรกนะคะ <laughs> เพราะรายการเราชื่อว่ารายการชีวิตไม่สิ้นหวังต้องเป็นกบตัวที่3ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
โอ้ค่ะเอาอีกสักเรื่องเลยดีไหมคะรู้สึกนิทานอาจารย์สนุก
<laughs> ก็เป็นไปได้ครับ
ค่ะ
คือบางทีบางครั้งคนเราสิ้นหวังเพราะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้
ใช่ค่ะ
อยากจะเสริมสุดท้ายอีกสักนิทานเรื่องหนึ่งน่าจะพอมีเวลา
ค่ะ
มันมีไก่อยู่ตัวหนึ่งครับ มันคลอดไข่ออกมา แต่คลอดไปยังไงไม่รู้ไข่นั้นนะไปรวมอยู่กับไข่งูเหลือม
โอ้ค่ะ
แล้วงูเหลือมก็กกไข่จนไข่นั้นฟักตัวออกมา
ค่ะ
ไข่ไก่ก็เป็นตัว ไก่ไข่งูเหลือมก็เป็นงูเหลือม
ไก่ ค่ะ
แล้ว งูเหลือมก็คิดว่าไก่เป็นลูกไก่ก็นึกว่างูเหลือมเป็นแม่สัตว์สองชิ้นนี้หากินด้วยกันอยู่นานจนไก่โตพอที่จะไปหากินเป็นลำพัง
ค่ะ
มีวันหนึ่ง ขณะที่ไก่ไปหากินเพียงลำพังหมาจิ้งจอกมาจากไหนไม่รู้
ค่ะ
จู่โจมไก่ ไก่ก็ตกใจวิ่งหนีแต่มันวิ่งไปได้สักพักมันก็นึกได้เอ้า
ค่ะ
ฉันลูกงูเหลือมนี่หว่า
อืม
ว่าแล้วมันก็หันกลับมาลัดหมาจิ้งจอกตาย
อ๋อไก่รัดหมาจิ้งจอกตายรัดอีท่าไหนคะเนี่ยคิดไม่ออก
เราคิดไม่ออกเพราะว่าเราไม่ใช่ไก่ แต่นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ค่ะ
เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับมันเหลือเชื่อ
ค่ะ อืม
แต่ที่ผ่านมาของเราเนี่ยบนโลกใบนี้มันมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นบนพื้นฐานของความเหลือเชื่อ
ค่ะ
ถ้าบอกว่าคนจะบินใครจะเชื่อถ้าเป็นสมัยก่อน
ค่ะ
ถ้าบอกว่า เราจะคุยกันกับคนอีกฟากหนึ่งของโลกใครจะเชื่อถ้าเป็นสมัยก่อน
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยต่างๆมากมายวิวัฒนาการความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้น จากความเชื่อมั่นว่าฉันทำได้
อืมไก่มีความเชื่อว่าเป็นงูเหลือมจึงรัดหมาจิ้งจอกได้ในที่สุด
ครับเมื่อเราเชื่อมั่นในตัวเองเราจะทำสิ่งที่ เกินความคาดหมายของเรา
อืม
เมื่อเราเชื่อว่าเราทำได้ เราจะได้ทำ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ
ค่ะ
แต่ถ้าเราเชื่อว่าเราทำไม่ได้ เราจะไม่ได้ทำ แน่นอนความสำเร็จก็จะ
อืม
ไม่มีเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง
นิทานเรื่อง ไก่ กับงูเหลือม จึงสอนให้รู้ว่า จงมีความเชื่อมั่น นะคะ และ ทำตามความเชื่อมั่นนั้น
ครับ
ความสำเร็จก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้
ความเชื่อมั่นนะเป็นส่วนหนึ่งของธรรมะที่ชื่อว่าศรัทธา
โอ้ค่ะ
นะครับ
ศรัทธางั้นท่านอาจารย์มาถึงขนาดนี้ต้องอธิบายธรรมะเรื่องศรัทธาเลยค่ะ
ศรัทธาเนี่ยในทางพระเนี่ยเป็นเชื่อมั่นเป็นหนึ่งในธรรมะที่ชื่อว่าพละห้า
ค่ะอ๋อ
พละก็คือพลังนะครับเป็นธรรมะที่ทำให้เกิดมีพลังในการ ปฏิบัติธรรมในการทำอะไรก็แล้วแต่ในการดำเนินชีวิต
ค่ะ
มีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นศรัทธาเป็นจุดเริ่มต้น
ศรัทธาต้องเกิดก่อน
ใช่ครับศรัทธาก็เกิดก่อนคำว่าศรัทธาพอพูดคำว่าศรัทธาเนี่ยใน concept ภาษาไทยนี่ มันคือความเชื่อ ที่เป็น อีกมิติหนึ่งนะครับแต่ในจริงๆแล้วเนี่ยตามรูปศัพท์ของศรัทธาในภาษาธรรมเนี่ยคือ
พระ
มันคือความเชื่อมั่น
ค่ะ ความ
เชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในความดีเชื่อมั่นในสิ่งที่ เรากำลังทำอยู่ ว่ามันเป็นไปได้
อ๋อ
เมื่อมีความเชื่อมั่นแล้วมันจึง มาสู่วิริยะ
ค่ะ
วิริยะถ้าเราแปลเราจะแปลว่าอะไรครับ
ความเพียร
ความเพียรใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าไม่เชื่อมั่นว่ามันทำได้เนี่ยจะเอาอะไรมาเพียร
อืมค่ะ
นั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วพลังของความเพียรจึงตามมา วิริยะเนี่ยมันคือวีระบวกอิยะมันคือกล้าที่จะลงมือทำ
ค่ะ
มันความเพียรคือความกล้าที่จะลงมือทำให้ประสบความสำเร็จ
อืม
นั่นเองครับมันจึงมีพลังคนที่จะทำอะไรประสบความสำเร็จจึงมีพลังของความเพียรเนี่ย มากขึ้นนะเริ่มต้นจากศรัทธาเนี่ยแล้วสติสมาธิปัญญาก็เป็นตัวเสริมให้
ค่ะ จะเกิดตามมา
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นตัวเสริมขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ
เท่ากับว่า ถ้าอยากจะมีชีวิตที่มีความหวัง ต้องสร้างศรัทธาให้เกิดสร้างขึ้นมาหรือมันเกิดขึ้นมาลอย
ต้องสร้างครับ
ๆนะคะต้องสร้างศรัทธาให้เกิดวันนี้ฟังอาจารย์พูดเรื่องนี้ดิฉันได้ความคิดที่จะเอาไปใช้กับตัวเองเลยค่ะว่าในบางเรื่องของเราเนี่ยต้องสร้างศรัทธาให้เกิดเราจึงจะสามารถพาไปถึงจุดที่เราอยากได้รับผลนั้นได้นะคะวันนี้ชีวิตไม่สิ้นหวังก็ขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่เล่านิทาน2เรื่องกับเสริมเรื่องศรัทธาทำให้เรามีความรู้สึกว่าชีวิตนั้นมีความหวังเสมอขอให้ไปให้ถูกทางกันละกันนะคะและนี่ก็คือสาระจากท่านอาจารย์ประสิทธิ์แก้วศรีอาจารย์ประจำภาควิชาจิตวิทยาชีวิตและความตายของคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยรายการชีวิตไม่สิ้นหวังก็กราบขอบพระคุณอาจารย์ในโอกาสนี้นะคะและเราก็คงจะมาพบกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะ พร้อมๆกับความหวังในชีวิตอีกต่อไปในตอนต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ